เอาละครับเนี่ยไก่ป่าอีกแล้วครับ มาอัปเดตไก่ป่า เมื่อวันก่อนนะครับที่บอกว่าพาลูกมา3ตัวนะครับ ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะลูกตัวหนึ่งโดนเจ้าปากดำมันกัดตายตัวหนึ่งนะ ตัวที่เก็บไว้ในกรงมันรอด ที่ผมจับแล้วก็ไปฝากกรงเอาไว้นะ ไปฝากกรงไก่ไข่มันรอด แล้วก็2ตัวที่ซ่อนตัวนะ โดนเจ้าปากดำกัดตายตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ก็ ตอนเย็นแล้วตอนนี้ประมาณสัก5 โมง 6 โมง มันก็พาลูกมากิน ข้าวซึ่งผมวางเอาไว้ให้ นกเขานะ ไก่ป่ามากินซะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็น่าสงสารอยู่นะ ดูท่าทางมันไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่นะ ผมอยู่ยืนห่างจากก็ประมาณสัก5 เมตรได้นะ ผมถ่ายภาพเนี่ยห่างจากไก่ประมาณ5 เมตรได้ หลังจากที่มันกินข้าวที่ผมวางเอาไว้ให้นกเขา เสร็จแล้วเนี่ยมันก็พาลูกไปคุ้ยเขี่ยที่ใต้ต้นมะเขืออีกแล้วครับ ซึ่งแม่ผมไม่ปลื้มเลยครับที่มันคุ้ยเขี่ยใต้ต้นมะเขือมั่งต้นพริกมั่ง อะไรต่างๆเนี่ย แม่ผมก็เอาไม้ไล่บางที ทีนี้ก็ถึงคิวเจ้านกเขาแล้วครับ ซึ่งมันก็เป็นเจ้าของกองข้าวกองนั้นแหละครับ เมื่อกี้เนี่ย ไก่เถื่อนพร้อมลูกเนี่ย มันก็มากินอีกรอบหนึ่งนะ ทีนี้เจ้านกเขาบินลงมาจากหลังคา แล้วก็มากินต่อ เอา เจ้าลาเต้เจ้าลาเต้ ตอนนี้ฝนตกนะครับ แต่ว่าไม่หนักมาก ขณะนี้เวลาประมาณ6 โมงเย็น ซึ่งแม่ไก่กับลูกไก่ก็กำลังคิดอยู่ว่า จะนอนที่ไหนดีนะคืนนี้ถ้าจะอย่างนั้น